มีประเด็นความเป็นห่วงเรื่องสิ่งแวดล้อมนะคะ กรณีการก่อสร้างเหมืองแร่ทองคำที่จังหวัดพิจิตร ผ่านไป ห้า วันแล้วนะคะ ที่บริษัทอัครารีซอร์เซสได้รับคำสั่งว่าต้องหยุดการเดินหน้าเหมืองแร่ทองคำเพราะว่าต้องการที่จะตรวจผลผลกระทบที่เกิดขึ้นต่อสิ่งแวดล้อมตามคำสั่งของกพรแต่ชาวบ้านยังต้องเข้าไปแจ้งความต่อตำรวจในพื้นที่นะคะ เพราะว่าระบุว่าได้ยินเสียงดังคล้ายปืนในบริเวณชุมชนขณะที่ปัญหาสุขภาพยังเป็นเรื่องใหญ่นะคะ นักวิชาการเตรียมที่จะตรวจสุขภาพของผู้คนในชุมชนกว่า หกพัน คนค่ะ ติดตามรายงานจากคุณภัทราพรตันงามค่ะ
ค่ะก็มีชาวบ้านชาวบ้านก็มีอยู่สองสี่ห้ารายที่ เอ่อเดินเดินเข้าไปแจ้งความ เพราะว่าตอนนี้วิตกกังวลเหมือนกันหลายเรื่องค่ะเรื่องที่ว่าเรื่องลายเซ็นด้วยแล้วก็เรื่องไอ้ไอ้ยิงปืนเนี่ยแหละค่ะ
ยิงปั้ง ปั้งปั้งอย่างนี้นะครับ
ช่วงประมาณกี่โมงคะ
มันต้องคืนอะ
คำบอกเล่าของชาวบ้านในจังหวัดพิจิตรในระหว่างรอยื่นหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีวันนี้เกี่ยวกับสถานการณ์ในพื้นที่ในช่วง สี่ วันที่ผ่านมา ชาวบ้านตั้งข้อสังเกตว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นในช่วงเวลาเดียวกันกับคำสั่งของกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่หรือกพรสั่งเหมืองทองหยุดถลุงแร่เป็นเวลา สามสิบ วัน แม้ไม่มีใครปักใจว่าเป็นฝีมือใคร แต่ก็ได้แจ้งความเพราะความหวาดกลัว ผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่งระบุว่าหลังจากมีคำสั่งของกพรก็มีการงดจ่ายน้ำในพื้นที่และทำให้ชาวบ้านไม่พอใจจนต้องเจรจาและบริษัทได้มาสอบถามความเห็นต่อคำสั่งกพร
ก็เขาก็มาคุยสอบถามว่าเออชาวบ้านเป็นยังไงแบบไหนอย่างไรพอจะมีใคร เห็นด้วยกับการปิดเหมืองไม่เห็นด้วยกับการปิดเหมืองผมก็บอกว่าผมไม่สามารถที่จะรู้ใจชาวบ้านเขาได้ว่าใครรู้สึกยังไงแบบไหนแต่ตอนนี้ ที่บริษัทปิด แล้วแล้วก็สั่งหยุดงดน้ำเนี่ยกระแสชาวบ้านไม่ดีไม่ไม่ไม่ชอบใจ
ชาวบ้านยื่นหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีเพื่อขอให้ช่วยแก้ปัญหาสารโลหะหนักที่อยู่ในร่างกายชาวบ้าน สี่ร้อย คนที่อาศัยอยู่รอบเหมืองแร่ทองคำจังหวัดพิจิตร เพชรบูรณ์และพิษณุโลก ดูแลระบบสาธารณูปโภค และขอให้หน่วยงานกลางเจาะเลือดชาวบ้านเพิ่มอีก หกพัน คน โดยมีตัวแทนรับหนังสือ ส่วนมหาวิทยาลัยรังสิตเป็นอีกหน่วยที่ตอบรับจะเป็นหน่วยงานหลักเจาะเลือดให้ชาวบ้านตามที่ร้องขอแต่การแก้ปัญหาภาพรวมอธิการบดีก็เรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมเร่งแก้ปัญหาเป็นวาระเร่งด่วน
มนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมซึ่งดูแลควบคุมในเรื่องนี้อยู่ในปัจจุบัน ท่านต้องปรับปรุงแก้ไขทั้งหมด โดยด่วน ต่อไปก็ถึงท่าน นายกรัฐมนตรี ท่านต้องถือว่านี่เป็นความรับผิดชอบของรัฐบาลเร่งด่วนเพราะเป็นเรื่องของชีวิตของคน
ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์และพิษณุโลกสั่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบแหล่งน้ำเพื่อแก้ปัญหาสารปนเปื้อน ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรสั่งจัดหาแหล่งน้ำดิบนอกพื้นที่มาผลิตน้ำประปาหมู่บ้านนำผักปลอดสารพิษจากแหล่งอื่นมาชดเชยชาวบ้านที่เก็บผักกินไม่ได้ส่วนคนที่มีสารโลหะหนักจะใช้แผนโบราณรักษา
ผู้ได้รับผลกระทบเขายืนยันว่าเขาเขาเคยทำเคยเข้าคอร์สนะครับก่อนเนี่ยเขามีสารเขาก็เคยตรวจวัดแต่พอเข้าคอร์สนี้นะครับหลังจากจบคอร์สเนี่ยโลหะหนักในร่างกายมันลดลง
แม้มีความพยายามแก้ปัญหาเฉพาะหน้าจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแต่กลุ่มชาวบ้านที่ยื่นเรื่องร้องเรียนยืนยันว่ายังไม่เห็นความช่วยเหลือเหล่านี้ขณะเดียวกันต้องการให้นายกรัฐมนตรีสั่งตั้งหน่วยงานกลางเพื่อคลี่คลายปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างเร่งด่วนเฉพาะกรณีนี้คาบเกี่ยวกับพื้นที่สามจังหวัดซึ่งมีจำนวนประชาชนที่ได้รับผลกระทบจำนวนมาก ภัทราพร ตันงาม ไทยพีบีเอส รายงาน
ผลกระทบต่อสุขภาพของผู้คนในพื้นที่เป็นเรื่องที่นักวิชาการที่ลงพื้นที่ให้ความสำคัญอย่างมากนะคะดิฉันจะคุยกับดรสมิทธ ตุงคสมิทค่ะเป็นหัวหน้าคณะทำงานเพื่อศึกษาผลกระทบต่อชุมชนบริเวณเหมืองแร่ทองคำจังหวัดพิจิตรนะคะอาจารย์คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณณัฐาครับ
อาจารย์คะจากข้อมูลที่เคยตรวจสอบสุขภาพของประชาชนก่อนหน้านี้และเตรียมที่จะตรวจสอบเพิ่มเติม หกพัน คน คาดว่าผลออกมาที่จะแย่ที่สุดนี่คืออะไรคะ
ในแง่ของการตรวจที่ผ่านไปแล้วเนี่ยเราพบว่าอัตราการพบ สารโลหะหนักในในร่างกายคนที่เข้ามาตรวจเนี่ยมันค่อนข้างสูงนะครับเพราะว่าเราเจอประมาณ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ จากคนที่มาตรวจ เจ็ดร้อยกว่าคนซึ่ง ทั้งหมด ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันคิดประมาณตั้งสี่ร้อยคน ซึ่งมันผิดปกติมากๆแล้วก็มันก็มีสารที่มันเป็นสารที่มากับทองคำซึ่งเป็นสารพี่สารน้องกับทองคำก็คือแมงกานีสแล้วก็สารหนูครับ แล้วอันนี้มันเป็นสิ่งที่จะส่งผลในระยะยาวกับสุขภาพของประชาชนนั่นคือว่าตัวสารหนูหรืออาร์เซนิกแล้วก็แมงกานีส โดยคร่าวๆนี่นะครับทั้งสองตัวเนี่ยมันส่งผลในแง่ของระบบประสาท แล้วก็ส่งผลในแง่ของเอ่อผิวหนังและในที่สุดเนี่ยในเรื่องของเซลล์ที่เปลี่ยนแปลงก็คือ ดี เอ็น เอ ที่เปลี่ยนแปลงไปมันก็จะก่อให้เกิด มะเร็งหรือว่าโรคภัยไข้เจ็บอื่นๆที่ตามมาครับ
ค่ะ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เป็นตัวเลขที่น่ากังวลทีเดียวนะคะเพราะว่ามากเกินครึ่งและจากที่อาจารย์อธิบายไปก่อนหน้านี้ว่าพบว่า ดี เอ็น เอ ปกติ จากการตรวจสอบก่อนหน้านี้ด้วยอาการ ดี เอ็น เอ ผิดปกติจะส่งผลต่อสุขภาพผู้คนในระยะยาวยังไงบ้างคะ
คือ ดี เอ็น เอ นี่มันเป็นตัวกำหนด สุขภาพของคนนะครับถ้ามันเป็นสิ่งที่ไอตัวที่ไปกำหนดเรื่องของพันธุกรรมอะไรต่างๆเนี่ยการแพร่พันธุ์หรือว่าการการเจริญพันธุ์ของมนุษย์เนี่ยมันก็จะผิดปกติดังนั้นเนี่ยคนที่มีการแตกตัวของ ดี เอ็น เอ ที่ที่ผิดพลาดพวกนี้เนี่ยหรือว่าไมโครนิวเคลียสที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยมันก็จะทำให้การเจริญพันธุ์เนี่ยผิดปกติลูกออกมาก็อาจจะพิการได้แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือว่าถ้ามันเป็นตัวที่ไปควบคุมเรื่องของ มะเร็งเนี่ยมันก็จะก่อให้เกิดมะเร็งอะครับ
แล้วจากข้อมูลที่อาจารย์มีนะคะทั้งเรื่องของโลหะหนักเรื่องของการตรวจสอบ ดี เอ็น เอ แล้วพบว่าผิดปกติ ชาวบ้านในพื้นที่เองควรจะมีแนวทางป้องกันหรือว่าแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ยังไงบ้างคะ
เออตอนนี้เนี่ยนะครับในแง่ของสิ่งแวดล้อมทั่วๆไปเนี่ยชาวบ้านยังต้องอาศัยน้ำแล้วก็ยังต้องอาศัยพืชที่อยู่ในพื้นที่เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่พวกผมกังวลมากที่สุดก็คือว่าการใช้น้ำตอนนี้เนี่ยเราได้เรียนไปทางกระทรวงมหาดไทยแล้วนะครับล่าสุดเมื่อตอนเย็นเนี้ย พยายามที่จะทำหนังสือไปหาทาง กระทรวง มหาดไทยให้ช่วยในในในเบื้องต้นก่อนเรื่องของน้ำดื่มน้ำใช้นะครับ ส่วน เรื่องของพืชเนี่ยเราก็บอกให้ประชาชนหลีกเลี่ยงอะครับเพราะว่า เราไม่มั่นใจจริงๆว่าตรงไหนเนี่ยที่ที่มันมีการปนเปื้อนคือมันไม่ใช่ทุกที่ที่มีการปนเปื้อนแต่ว่าการไว้ดีกว่าแก้ครับ
หมายความว่าวิถีชีวิตในชีวิตประจำวันของชาวบ้านช่วงนี้ก็ต้องเปลี่ยนไปใช่ไหมคะ
แนะนำอย่างนั้นครับเพราะว่าอาจจะต้องระวังมากขึ้น เนื่องจากว่าแต่เดิมเนี่ยพอเราไม่ทราบเราก็เราก็ประมาทแต่ว่าเมื่อเราทราบแล้วเราก็ไม่ควรประมาทครับ
ค่ะ เอาละค่ะอาจารย์ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
เป็นเสียงสะท้อนจากอาจารย์สมิทธ ตุงคสมิทธนะคะหัวหน้านักวิชาการที่ดูแลและเข้าไปตรวจสอบผลกระทบที่เกิดขึ้นต่อชุมชนจากการก่อสร้างเหมืองแร่ทองคำที่จังหวัดพิจิตรค่ะ